ใจเธอพังไม่มี
ดูพลังนะครับ เอชที สองหนึ่ง ครับ
ชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
สิบนิ้วนะครับ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
แม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ดอกโดนัท นะครับ ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองระบบเสียงตัวแอมจิ๋ว เอช ที สองหนึ่ง นะครับผม อันนี้นะครับผมกำลังขับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับข้างละหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ครับเป็นลำโพงข้างซ้ายนะครับผมต่อตัวลำโพงนี้นะครับผมเป็นดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับผม แล้วก็ ตัวดอกดอกดอกเดียวครับผมต่ออย่างละดอกนะครับผมแล้วก็ตัว sub bass sub bass จะเป็นตัวแม่เหล็ก อ่าเป็นขนาดสิบนิ้วแม่เหล็กสองชั้นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้ เป็นยี่ห้อ Platinum X นะครับผมโอเค อ่าคลิปนี้เราใช้แหล่งจ่ายไฟเป็นตัว switching นะครับผม switching อ่าอันนี้ครับสิบสองโวลต์นะครับผม อ่าประมาณ สามร้อยหกสิบวัตต์นะครับผมอันนี้เป็นสามสิบแอมป์นะครับเปิดสวิตช์ครับ เรา จ่ายไฟมาที่ตัวปรับ step up นะครับดันไฟมาที่ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณสาม สามสิบห้าโวลต์นะครับผม นี่ครับมาเลี้ยงตัว เอช ที สองหนึ่ง นะครับโอเคครับ ผมจะเปิดสวิตช์เลยนะครับ เปิดปุ๊บ อ่าจ่ายไฟมาที่นี้นะครับผมแล้วก็มาหมุนนะครับหมุนตัวแอมจิ๋วนะครับ ดูครับ โอเคนะครับพัดลมหมุนแสดงว่าได้นะครับไฟติดไฟสถานะขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ขออนุญาตเชื่อมต่อ นะครับ นี่นะครับมาที่บลูทูธนะครับ บลูทูธอยู่ไหนล่ะตัวนี้ครับ บลูทูธตัวแรกครับ เลื่อนหานะครับตัว แอมจิวนะครับผมนี่ครับชื่อแอมจิว ดับเบิลยู แซด นะครับผม ดับเบิลยู แซด ย่อมาจาก Wuxi Audio นะครับ ดับเบิลยู แซด บี ที ห้าสิบ นะครับตัวนี้เป็นตัวบลูทูธของ เอช ที สองหนึ่ง นะครับผมเชื่อมต่อเร็วมากเลยครับทุกคน มาโอเคครับมา test มา test กันเลยนะครับผม ผมขออนุญาต test เป็นไฟล์รถแห่แล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ มาดูนะครับผม เน็ตเน็ตคือซ่าใช่ละ อ่าโอเคมาครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหม ลองดูครับ ฟังกันเลยครับผม อันดับแรกผมจะ เอา volume เอา volume ขึ้นกลางก่อนนะครับ ครับ volume volume ขึ้นกลางก่อนนะครับ เสียงกลางขึ้นครับ เสียงกลางเลยครับ
แต่ว่าเขาได้สวมกอด เราคือทอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขา
ผมจะเร่งตัว แท็บเล็ต
บ่ว่า
สุดเลยนะครับ
ไปหา คนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักให้ช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสียเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรงบอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พังหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ
โอเคครับ
่
เมื่อกี้
เป็นหยัง
ลำโพงข้างนี้ไม่ออกครับ
จบเจื
ครับโอเค เมื่อกี้ตัวนี้ไม่ออกครับลำโพง เดี๋ยวเราเทสนะครับ ไปเรื่อยครับ กลางครับ
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือทอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่า
ตัวนี้ไฟสิบห้าโวลต์นะเอ้ยไฟสามสิบห้าโวลต์
หา คนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักให้ช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมคนบอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเอ็ดจังใดก็บอกเคยสมหวัง
เบสครับ เบสครับ โอ้สั่น
บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผ
สั่นครับ
ฮักก็บอกเป็นหยัง จบเจือ
โอ้ พลัง HT สองหนึ่งครับ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป